ส่วนคุณพ่อลูกหนึ่งวิลลี่แมคอินทอชที่ครองคู่กับภรรยาอดีตนางแบบเยลหลีเยอราดีนมานานถึง สิบเอ็ด ปีก็ยอมรับนะคะ ว่าความสวีทนั้นลดน้อยลงไปบ้าง เพราะต่างก็ทุ่มความรักให้กับลูกชายวัย หก ขวบน้องวิน เทียงนั้นก็พยายามหาเวลาเติมความหวาน เพราะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ชีวิตคู่นั้นอยู่กันยืดยาวค่ะ
ก็พยายามจะเติม สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือหลังจากที่มีลูกไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างแม่งมันเบนเข็มไปที่ลูก พอมันเบนเข็มไปที่ลูกมันก็กลายเป็นมันกลายเป็น partner เป็นเพื่อนที่ทำเพื่อเด็กคนนี้ซึ่งในบางครั้งเราก็ลืมมองไปว่าเนี่ยคือเนี่ยคือภรรยาของเรา มันก็ยังจะมีเวลาอยู่บ้างครับก็คือหลังจากลูกหลับไปแล้วเราก็ยังจะได้นั่งคุยกันได้ดูทีวีด้วยกันถ้าเราไม่คุยกันเลย มันก็จะไม่เติมความหวานมันก็จะไม่มีอะไรที่เราคุยกันแล้วเราต้อง รักษาความสม่ำเสมอ
ส่วนเรื่องภาษาไทยของน้องวินที่ยังคงไม่แข็งแรง วิลลี่บอกว่าไม่กังวลค่ะ เพราะเป็นไปตามธรรมชาติที่ตนกับเยลหลีนั้นมักจะพูดภาษาอังกฤษกับลูก แต่เชื่อว่าวันหนึ่งลูกชายก็จะพูดไทยชัดเจนเหมือนตนเองค่ะ